สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะ เพื่อนๆวันนี้แม่ส้มจะมากินนี่ค่ะ น้ำพริกปลาทู ใช้พริก สดนะ แล้วก็หอมแดง แล้วก็กระเทียมคั่วค่ะ แล้วก็โขลก แล้วก็ใช้ปลาทูทอดโขลก บีบ มะนาว แล้วก็ปรุงรสชาติตามที่เราชอบเลยนะคะ ผักแม่ส้มก็จะมีนี่วันนี้มีผักกูดด้วยนะเพื่อนๆซื้อมาจากชัยนาท20 บาท แล้วก็มีชะอม มีถั่วฝักยาว มีดอกแค มีนี่ค่ะ แรดิชแล้วก็ ใบกระโดน แล้วก็มะเขือนิดหน่อย แล้วก็ ยอด ฟักทอง ยอดฟักทองนี่ก็ซื้อมาจากชัยนาทเหมือนกัน เห็นแล้วก็อยากกินเอาไปทำแกงส้มก็อร่อยนะคะ มาค่ะ มาเริ่มกินข้าวกันเลยนะคะ ไข่ต้มจ้ะ ไม่เฝ้า อร่อย เสียงนกร้องค่ะ อยากออก อร่อย ตำเอง ตามรสชาติความชอบเลยค่ะ แตงไทยอ่อนๆ เผ็ดแล้วจ้า ใส่พริกกะเหรี่ยงพริกกะเหรี่ยงเนาะ พริกเม็ดขาวๆอะค่ะ อร่อยอะ นกมันได้ยินเสียงแม่ส้มพูดใช่ไหมคะ มันก็จะแบบ เรียกอะ <laughs> เหมือนมันอยากกินนะคะ แต่ป้อนไปแล้วนะ ยอดฟักทองก็อร่อยค่ะ ชอบ เฝ้ามั่งไม่เฝ้ามั่ง ของเด็กๆมีต้มข่าไก่ค่ะ เมื่อวานเขาบอกว่าเขาอยากกินต้มข่าไก่กันเนาะ ก็เลยต้มไว้ น้ำพริกปลาทูอ่ะ แม่ส้มก็จะตำแบบแค้นๆนะคะ แค้นๆก็คือแบบ แห้งๆเนาะ แล้วถ้าใส่ปลาร้าไปอันนี้ก็จะกลายเป็นน้ำพริก ปลาร้า <laughs> ตำเอาไว้อย่างเงี้ยใครจะกินก็กินอย่างเงี้ยค่ะ เผ็ดจ้ะ เอามันแกงส้มก็อร่อยค่ะ เผ็ดมาก เป็นพริกขาวๆแต่เผ็ดนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ